เพื่อไทยเตือนนายกเปิดประเทศแบบไม่พร้อมไม่รัดกุมจะเสียหายมากกว่า เพื่อไทยเตือนประยุทธ์เปิดประเทศแบบไม่พร้อมไม่รอบคอบไม่รัดกุมจะเสียหายมากกว่าชี้อย่าเบี่ยงประเด็นเพื่อกลบความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐแนะแปดแนวทางฟื้นฟูท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรม ทำไทยกลับไปเป็นอันดับหนึ่งการท่องเที่ยว นายจักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่ประธานอนุกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวรองเลขาธิการและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลจะเปิดห้าจังหวัดที่รวมถึงกทม ในวันที่หนึ่งตุลาคมและอีกยี่สิบเอ็ดจังหวัดในวันที่สิบห้าตุลาคมแต่เนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแจ้งว่ากทมยังไม่พร้อมเพราะยังฉีดวัคซีนกันไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงขอเลื่อนไปวันที่สิบห้าตุลาคม ทั้งนี้ได้มีนายแพทย์ผู้ชำนาญการได้ออกมาเตือนเป็นห่วงว่า ถ้าไม่พร้อมจริงอย่าเร่งเปิดประเทศจะทำให้เกิดการระบาดครั้งใหม่ได้เพราะปริมาณคนที่ได้รับวัคซีนในประเทศไทยยังอยู่ในระดับที่ต่ำมาก ประชาชนที่ฉีดเข็มแรกมีเพียง สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนที่ฉีดเข็มสองมีเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การเปิดประเทศโดยที่ประชาชนยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนจะทำให้มีโอกาสเกิดการระบาดครั้งใหม่ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงคุณภาพวัคซีนที่ไม่สามารถจะป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ได้อีกเป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดคณะรัฐมนตรีอนุมัติซื้อวัคซีนโมเดอร์นาที่มีคุณสมบัติในการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ได้ดีจำนวนหนึ่งล้านโดสเพื่อมอบให้กับสภากาชาดทำให้แปลกใจว่าทำไมคณะรัฐมนตรีถึงไม่สั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นานี้ในจำนวนที่มากๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านโดสเพื่อเป็นวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชน ซึ่งน่าจะป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดในไทยได้ดีกว่าวัคซีนชนิดอื่นโดยเฉพาะป้องกันได้ดีกว่าวัคซีนซีโนแวคมากจึงไม่เข้าใจหลักความคิดของรัฐบาลโดยไม่อยากให้คิดได้ว่าพยายามที่จะเปิดประเทศทั้งที่ยังไม่พร้อมก็เพราะต้องการกลบข่าวคะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดคะแนนไว้วางใจรองบ๊วยความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐที่ไม่น่าจะจบง่ายๆ พลเอกประยุทธ์ดูเหมือนจะเท้าลอยแล้วเพราะเลขาธิการพรรคและเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐยังคงเป็นคนที่พลเอกประยุทธ์ปลดออกจากคณะรัฐมนตรี แล้วจะมองหน้ากันติดได้อย่างไร รวมถึงการสอบสวนของประธานสภาเรื่องการแจกเงินห้าล้านบาทกับสสเพื่อไม่ให้โหวตล้มนายกซึ่งถ้าทำเพียงเพื่อกลบข่าวเหล่านี้ปัญหาต่างๆจะตามมาอีกมากมาย อย่างไรก็ตามถ้าหากรัฐบาลต้องการที่จะเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวและแก้ปัญหาเศรษฐกิจ คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยขอเสนอแนวทางแปดด้านดังนี้ หนึ่ง เร่งฉีดวัคซีนคุณภาพให้ครบให้กับประชากรในแหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งให้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะต้องคิดล่วงหน้าเพื่อสั่งจองวัคซีนคุณภาพล่วงหน้าเพื่อจัดฉีดให้ประชาชนในปีถัดไป เช่นวัคซีนโนวาแวค สอง เตรียมยารักษาไวรัส ยาป้องกัน สถานพยาบาล พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ให้พร้อม ในกรณีที่เกิดการระบาดของไวรัส เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับประเทศ สาม เร่งพัฒนาปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว สร้างแลนด์มาร์คใหม่ ให้มีความสวยงามและมีความสะดวกสบาย เพิ่มอันดับขีดความสามารถต่างๆ ในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว และเปิดการท่องเที่ยวในอนาคต สี่ ต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของการท่องเที่ยวในอนาคต ที่น่าจะมุ่งที่คุณภาพของนักท่องเที่ยวมากกว่าปริมาณ และแต่การแข่งขันด้านราคา ทำอย่างไรให้ประเทศเป็นสถานท่องเที่ยวระดับสูง ที่จะสร้างรายได้ในอนาคตได้อีกมาก ทั้งพัฒนาให้ครบไปสู่การท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ทั้ง White and Green Ocean ด้วย ห้า การเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอ โดยใช้หลัก ซี บี ที และ บี ซี จี เพื่อส่งเสริมการกระจายรายได้ ลงสู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เพื่อฟื้นระบบเศรษฐกิจในชุมชนและครัวเรือน หก ช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวที่มีปัญหาทางด้านการเงิน จากวิกฤตไวรัสโควิด โดยพิจารณาตัดหนี้ ตัดดอกเบี้ย ตัดเงินต้น ยืดการชำระเงิน เพื่อให้ธุรกิจท่องเที่ยวสามารถดำเนินการต่อไปได้ เจ็ด สร้างแอปพลิเคชันการจองโรงแรม และการท่องเที่ยวที่เป็นของประเทศไทยเอง เพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยว และส่งเสริมธุรกิจด้านเทคโนโลยี แปด ใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ เช่น Viral Reality Augmented Reality เพื่อประกอบการท่องเที่ยวให้น่าสนใจ แนวทางและนโยบายเหล่านี้จะเป็นทิศทางของอนาคตที่จะทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยฟื้นอีกครั้ง ยังจะทำให้การท่องเที่ยวของไทยดีขึ้นกว่าเดิมได้ และจะเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคต หากพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เข้ามาบริหารประเทศ โดยจะมีนโยบายปรับปรุงการท่องเที่ยวให้พัฒนาที่มากกว่านี้ และเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยกลับไปยืนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกได้อีกครั้ง จะสร้างงานสร้างรายได้ กระจายรายได้ สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชนทั้งประเทศได้อีกครั้ง